Rabbit Shopping เพื่อนซี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
นักข่าวถามเลยค่ะ โอเคพอไหมคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ ถามความรู้สึกมาร่วมงานวันนี้ค่ะ พอได้แต่งชุดไทยแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
อุ๊ย ก็รู้สึกดีใจ ตามจริงหนูชอบชุดไทยอยู่แล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกครั้งที่ได้สวมชุดไทยก็รู้สึกว่าเหมือนสวมวิญญาณเป็นแบบว่าแม่นางสมัยก่อน หญิงไทยจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ชอบค่ะ ชอบ ชอบวัฒนธรรมเพลง ชอบวัฒนธรรมการใส่ชุดไทยอยู่แล้วค่ะ
อันนี้ก็เป็นครั้งที่ สอง ที่หมิวได้แต่งชุดไทยแบบเต็มขนาดนี้นะคะ ครั้งแรกก็คือสงกรานต์ปีที่แล้ว ซึ่งหมิวรู้สึกว่าชอบมาก ใส่แล้วมันดูเหมือนมีองค์อะไรบางอย่างที่แบบมันจะมีจริตบางอย่างที่อยู่ดีก็พรึบขึ้นมาแล้วก็
ใช่
<chuckles> รู้สึกสวยอะ
รู้สึกสวยค่ะ
<chuckles> เออ
ทั้งคู่มองชุดไทยพระราชนิยมยังไงบ้างแบบว่าเออใส่แล้วเป็นยังไงความสวยงามอะไร
โอ้โฮ หนูว่า detail ของชุดไทยเหมือนเขาคิดมาอยู่แล้วค่ะว่า มันจะต้องเป็น detail แบบไหน ใช้ผ้าถุงแบบไหน รายละเอียดต่าง ๆ ของลูกปัด อะไรอย่างเงี้ย น่ารู้สึกว่ามันละเอียดอ่อนมาก ๆ มัน detail มาก ๆ แล้วก็รู้สึกว่าอยากให้ทุกคนได้เห็นถึงความตั้งใจของแบบการทำชุดไทยขึ้นมาเนาะ เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แล้วก็ทำออกมาได้สวยขนาดนี้ ก็รู้สึกว่าอยากให้ทุกคนเหมือนแบบว่าเห็นถึงความสวยงามของ ของชุดไทยอะค่ะ
หมิวรู้สึกว่าชุดไทยอะมันเป็น iconic บางอย่างที่รู้สึกว่าเป็นชุดประจำชาติที่ค่อนข้างสง่างาม ใครดูก็ต้องมองว่าแบบโอ้โฮสวยมากด้วย details แบบไม่ว่าจะเป็นพวก jewelry อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันถูกทำออกมาแบบประณีตมากๆอะ แล้ว cutting แต่ละอย่างมันคือแบบเป๊ะมากๆหมิวก็ไม่รู้จะอธิบายไม่อธิบายไม่ค่อยเก่งแต่รู้สึกว่าสวยอะรู้สึกว่าเป็นชุดประจำชาติที่ iconic แบบเห็นแล้วต้องมองเลยว่าโอ้โฮชุดอะไรเนี่ย
อยากเห็นมุมมองของแต่ละคนว่าตอนเด็กๆอะไรเงี้ยเรามองชุดไทยยังไงแล้วพอโตมาได้รู้จักว่าชุดไทยพระราชนิยม
ตามจริงหนูขอ ขอแม่ใส่ชุดไทยตั้งแต่เด็กแล้วนะ ให้คุณแม่ไปซื้อชุดไทยให้แบบมากรุ หนูเป็นเด็กเชียงใหม่ไงคะ แล้วก็คุณแม่จะมากรุงเทพก็บอก "แม่ไปหาซื้อชุดไทยให้หน่อยอยากใส่" อะไรอย่างเงี้ย คือตามจริงหนูเป็นคนชอบใส่ชุดไทยอยู่แล้ว แล้วก็ชอบดูละคร Period ด้วยไง มันก็แบบว่าฉันอยากจะเป็นแม่นางในละครใส่ชุดไทย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วด้วยความที่หนูเป็นลูกครึ่งด้วยแหละ ก็อาจจะไม่ได้ค่อยมีโอกาสใส่ชุดไทยสักเท่าไร ก็เลยรู้สึกว่า เออ เราก็อยากใส่ชุดไทยบ่อย ๆ ถ้ามีโอกาสใส่ได้อะค่ะ
เหมือนตอนหมิวเงี้ยเริ่มจากตอนเด็กๆที่ทุกปีที่โรงเรียนหมิวจะต้องมีเหมือน Thai Day ที่แบบ Thai Culture Day ที่ทุกทุกคนที่จะต้องใส่ชุดไทยก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันสวยมากนั่นคือความทรงจำแรกเลยที่ใส่ชุดไทยก็คือแบบตอนเด็กๆที่ชุดประจำชาติแต่ละคนก็ต้องใส่ประจำชาติของตัวเองเพราะโรงเรียนโรงเรียนอินเตอร์ใช่ไหมคะมันก็จะต้องแบบมีหลายสัญชาติซึ่งเราก็ represent คนไทยก็รู้สึกว่าใส่สไบแบบชอบใส่สไบมากไม่รู้ทำไมเหมือนกันแต่ชอบใส่สไบอาจจะดูแบบดูอะไรหลายๆอย่างรู้สึกว่ามันเหมือนแบบเหมือนเจ้าหญิงอะ
เหมือนเจ้าหญิงโอเค
เออเหมือนเจ้าหญิงอะคือหมิวก็แบบบ้าดิสนีย์ด้วยอะไรอย่างงี้ก็แบบ Disney Princess แต่เราเป็น Thai Princess
แต่ละคน
เออ
ยอมแล้วจ้ะ
โอเคค่ะ
แต่นะคนรุ่นใหม่ก็มองว่าแบบว่าชุดไทยก็ใส่ได้ตลอดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ ๆ อย่างแม่หนูก็ซื้อผ้าถุงเก็บไว้ค่ะ ไว้ถ้าวันแต่งงาน อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็แบบว่าตัดชุดไทยสวย ๆ ใช่ คุณแม่ก็สงวนแบบว่าผ้าไทยเอาไว้ด้วยค่ะ
มันเรียกว่าอะไรนะ ผ้าซิ่นเหรอ ใช่ไหม ผ้าซิ่น
ผ้าไทย
ผ้าไทยคือเรียกผ้าซิ่น
ไม่รู้อะ
ใช่หมิวว่า
มีผ้าไหมมีผ้าไหม
ผ้าซิ่น
ผ้าฝ้าย
เพราะหมิวรู้สึกว่าเวลาแบบหมิวไปวัดกับที่บ้านอย่างเงี้ยคุณแม่จะต้องบอกว่าต้องใส่ผ้าซิ่นนะ
เออใช่มีหลายแบบ อา
จำได้แค่นี้เลยว่าผ้าซิ่น
ให้ทั้งคู่ฝากหน่อยชุดไทย
ฝากเชิญชวนมาชมผ้า
เชิญชวนใส่ เทศกาลมาดูหนึ่งกลุ่ม
นิทรรศการ เชิญชวนมาดูแบบว่าความสวยงามของผ้าไทยก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ผ้าชุดไทยพระราช
ไม่ต้องพูดชื่องานทีเดียวเก
ค่ะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะได้มาดูชุดไทยอันสวยงามนี้นะคะ ก็เป็นชุดไทยพระราชนิยมด้วย อะไรอย่างเงี้ย ก็อยากให้ทุก ค ย หลาย ๆ คนอาจจะยังไม่เคยเห็นเนาะว่าในแต่ละแบบเนี่ย อย่างวันนี้หนูใส่เป็นชุดไทยดุสิต น้องก็ใส่เป็นชุด ชุดไทยจักรีเนาะ
ใช่
ก็มันมีหลายแบบมาก ๆ ในประเภทของชุดไทย อะไรอย่างเงี้ย ก็อยากให้ทุกคนได้มาดูกันนะคะที่ไอคอนสยาม
ใช่ค่ะแล้วชุดของพวกเรานะคะมีจริงๆมันมีทั้งหมดแปดประเภทแปดประเภทค่ะซึ่งแต่ละชุดเนี่ยมัน represent แต่ละพระที่นั่งด้วยพระที่นั่งแบบจักรีพระที่นั่งดุสิตอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ค่ะ เสน่ห์ของแต่ละชุดก็จะไม่เหมือนกัน ก็ใครแบบว่า
ใช่
อุ๊ย อยากรู้อยากเห็น อะไรอย่างเงี้ย ก็มาดูกันได้นะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวไป
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะขอบ
insert นะแล้วเดี๋ยวพี่แล้วเราก็ต่อเลยนะอ่ะ
เดี๋ยวพูดแบบ
เป็น part ของเราแล้วบ้าง
ค่ะ
ถามเรื่อง fan meeting เออเห็นบอกว่าก็คือบัตรขายหมดเร็วมากความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่แล้ว อุ๊ย ดีใจมาก
ดีใจ
แล้วก็ตื่นเต้น เพราะว่าทางช่องเพิ่งส่ง list เพลงมาให้ค่ะว่า พวกเราจะต้องร้องต้องเต้นเพลงไหนบ้าง ก็แบบ <tsk> อุ๊ย ตื่นเต้นอะ excited ค่ะ
อยากเห็นมาดามเต้นแล้วอะค่ะ
ค่ะ
คุณก็เต้นนะ
ก็คืออันนี้ spoil spoil ได้เลยว่ามีโชว์เต้นแน่นอน
มีแน่นอนแต่เรา
มีโชว์เต้นแน่นอน
ไม่สามารถพูดได้ว่าเพลงอะไรบ้าง
ค่ะก็เป็นไงคะสำหรับ part part เต้นเราถนัดกันบ้างไหม part เต้นของเราเหมือนหมิวแบบว่าใส่หมวก
น้องก็เต้นได้
หรอ
เต้นได้จริงๆ
จริงเหรอ
มีจังหวะในหัวใจก็โอเคแล้ว
อาจจะแบบเป็นแนวแบบขายตลกอะไรอย่างเงี้ยโจ๊ะโจ๊ะอันนี้ก็จะเป็นแนวแบบหวีเต้นแล้วต้องคนมองอุ้ยสวยว้าว
เออ ไม่ ไม่คือ คือปกติเนี่ยหนูอะเต้น TikTok อยู่บ้าน คือเต้นในห้องคนเดียวแคบ ๆ อะไรอย่างเงี้ย ไม่เคยต้องเต้นต่อแบบคนเยอะมากมายขนาดนี้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกงานที่หนูแบบใหม่มาก ๆ แบบว่าตื่นเต้นมาก ๆ กับการเต้นต่อหน้า ค หนึ่งพันห้าร้อย คนค่ะ
เ
ปกติต้องให้กำลังใจอะไรยังไง
เออกด กดดันไหม
หมายถึงว่า
แบบว่าพอจะต้องไปโชว์อะไรแบบเนี้ยแบบว่าต้องแบบแอบกดดันไหม
ไม่เลยนะ
หรือว่าอยากทำให้เต็มที่อยู่แล้ว
หมิวรู้สึกว่าพวกเราทำเต็มที่กับทุกงานอยู่แล้วค่ะ ก็เลยรู้สึกไม่ค่อยไม่ได้รู้สึกกดดัน รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็อยากแบบว่าปล่อยพลังแล้ว เป็นอย่างนี้มากกว่า
อ่ะแล้วการเตรียมตัวตอนนี้เตรียมตัวไปถึงไหนแล้วคะเพราะว่าใกล้แล้วใกล้วันที่หนึ่งแล้วเหมือนกัน
โอ้โฮ ก็เนี่ยค่ะแผนแผนการซ้อมเต้น
ก็มีซ้อม
ก็คือออกตารางมาเรียบร้อยแล้ว ก็บอกว่าขอ ขอซ้อมเยอะกว่านี้ เพราะเราอยากให้แบบมั่นใจเลย อยากให้แฟน ๆ ทุกคนแบบรู้สึกว่าคุ้มที่แบบได้มาดูพวกเรา เอ่อ perform ในครั้งนี้อะค่ะ แล้วก็ด้วยความที่เป็นแฟนมีตแรกของพวกเราด้วย
ใช่
ก็อยากให้มันแบบว่าตราตรึงใจทุกท่านจริง
อุ๊ยดูจาก list เพลงแล้ว
ๆ ตราตรึง
ตาตึงแน่นอนค่ะไม่ต้องห่วงทุกคนที่มาวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะคะ จะไม่ผิดหวังจะช็อกไปเลย
แสดงว่าจะได้เห็นอะไรใหม่ๆ
สำหรับคู่เรา
อะไรใหม่ๆแน่นอน
อะไรใหม่ ๆ <laughs>
มีแอบ spoil ได้ไหมว่าเพลงต้องเป็นแบบเพลงแนวไหนเป็นตัว
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยใช่ไหม
ห้ามบอกเดี๋ยวหลุดไม่ได้เลย
มันจะมีคนหลุด
เดี๋ยวอย่าเลย เดี๋ยวชีหลุด <laughs>
ไม่หมิวก็
อ่ะรู้สึกยังไงบ้างที่แบบแฟนๆตอบรับเราดีขนาดนี้กระแสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อุ๊ย
ดีใจอ่ะรู้สึกว่าก็ไม่ได้คาดคิดว่าแบบจะมีคนรักเราอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยคือหมิวก็จะบอกทุกสัมภาษณ์ว่าหมิวไม่ได้คิดว่ามันจะแบบขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยก็คือดีใจมากๆค่ะรู้สึกว่าโชคดีที่แบบมีคนรักเยอะขนาดนี้
ใช่ ก็ ก็ดีใจ ดีใจที่แบบว่าตั้งแต่วันที่ขายบัตรหมดแล้ว เราก็รู้สึกว่า อุ๊ย แบบมีคนมารอดูพวกเราเยอะขนาดนี้เลยเหรอ อะไรอย่างเงี้ย แล้วตอนเนี้ยหนูเห็นใน ใน X อะค่ะ ทุกคนก็เริ่มทำเสื้อแล้ว ทำของ Giveaway แจกแฟนคลับกันเอง แล้วเรารู้สึกว่าแบบ เฮ้ย ขอบ้างสิ อย่าเก็บไว้ อะไรอย่างเงี้ยใช่
เออขอซื้อด้วยได้ไหม
ใช่ ขอซื้อด้วย
อยากมีบ้าง
มันน่ารักมาก ๆ อะไรอย่างเงี้ย ก็ขอบคุณทุกความทุ่มเทของทุกคนเลยใน ในแฟนมีตครั้งแรกของพวกเราอะค่ะ
แล้วแบบแฟนๆต้องเตรียมอะไรบ้างถ้าจะมามาดูคอนเราแฟนคอนเรา
เตรียม power bank ค่ะ
เพราะว่ามีมเยอะอะไรเงี้ยเหรอคะ
คือเตรียม power bank เพราะว่าน่าจะแบตหมดแน่นอน
แล้วก็เตรียมพัดลม เพราะอาจจะแบบ
โอ้มันรุนแรงร้อนว้าว
มันฮอตเกิน
เออ
พี่ลีน่า
เออ
ไม่น่าใช่มิวแล้วแหละ
เตรียมเสียงไหมคะเตรียมเสียงไหม
ต้องแบบไปเชียร์ไปกรี๊ด
เออไปกรี๊ดไปแบบว่า
อะไรนะคะ
อ๋อเตรียมเสียงอ๋อใช่โอ้โฮทุก
เตรียมเสียงเตรียมเสียงกรี๊ดอะไรเงี้ย
แน่นอน
คนหนูว่าอัน ทุกคนเตรียมเสียงกรี๊ดไปอยู่แล้วค่ะ อันนี้เราเชื่อใจแฟนคลับทุกคนค่ะ ก็อยากให้เขาได้รับความสุขแหละ
ใช่ ใช่ถึงจะไม่เตรียมมาหมิวเชื่อว่ามันออกมาเองแน่นอนอยู่ดีก็แบบอ้าอยากจะกรี๊ด
เออ
อยากจะกรี๊ด
อ่ะแฟนมีตในไทยแล้วต่างประเทศยังไงบ้าง
อุ๊ย
มีค่ะมีมีค่ะมี
มี plan plan
มีค่ะ
อืม
ไม่รู้ว่าบอกได้ไหม แต่ว่ายังยังบอกไม่ได้แต่ว่า
อ่าบอกได้อ่าบอกยังไม่ได้
มีแน่นอนค่ะ มี confirm มาเรียบร้อยแล้วค่ะ
ใช่
ก็คือปีนี้
แถบแถบไหนอะไรยังไงแถบแถบแถบไหน
แถบ ๆ ไหน เอาใกล้ ไม่ใกล้ไม่ไกล
ใกล้ๆแถวแถวนี
เออ เอ้อ เดี๋ยวจะแบบเปิดเผยได้เมื่อไหร่เดี๋ยวก็จะบอกแฟนๆอีกทีนึงเนาะ
ใช่ค่ะ
เมื่อไหร่ที่บอกได้ หนูบอกแน่นอนไม่ต้องห่วงค่ะ หนูพร้อมมาก
เพราะหนูอยากบอกอยู่แล้ว
หนูแบบฮึบเก็บอยู่ตรงเนี้ย
เออ โอเคเรียบร้อยค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่ขอภาพนิ่งฝั่งนี้หน่อยนะคะโอเคค่ะสวยมากเลิศโอเคอ่ะมองกลางนิดนึง
ก็เหรอ โอ้ อ่ะ ใจ ได้ อ่ะตรงขอตรงกลางหน่อยค่ะลีน่าหมิวขอกล้องงานกล้องงานตรงกลางลูกอ่าหัวใจหน่อยหัวใจหน่อยกล้องงาน หัวใจหน่อยค่ะ เออ
ขอถ่ายรูปจับแก้มจับแก้ม
อะไรไม่อะไรปะ